ห่วยคือขับเร็วแต่ย่างท่านบ่นี่ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ออกงานครูครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหางยกร่องแบบนี้ยกดีอยู่เด้ครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ออกงานครูเดี๋ยวสิพายางน้ำดากไปเป็นจังไดเนาะนี่เบิ่งร่องพอได้บ่พี่น้องหน้าตาผานยกร่อง อืม นี่ครับพี่น้องมันมีห้อยไถบ่เขาเนาะนี่เบิ่ง ผานมันปักลงไปเลยเด้ครับนี่นี่ห้อยไถบ่เขาเด้ครับนี่ อีกอย่างมันมีถังปุ๋ยน้ำแหละพี่น้องมันก็อยากหนักอยู่จังหน่อยเนาะ นี่เนาะ แต่ว่าแต่เก่ามันบ่มีถังปุ๋ยมันก็หนักอยู่แล้วเด้พี่น้องมันก็โอเคอยู่เด้ครับ มองได้ห้อยไถบ่เขานี่ มองนี้มองนี้ห้อยรถเรียนนะครับนี่ พี่น้องเบิ่งร่อง ขนาดผมถอยหลากจนได้ไอ้ตอนไถพี่น้อง ไถเข่าเสยเลย ยกร่องขึ้นเสยเลยกันเป็นผานยกร่องผมบ่ขึ้นนะครับ เนาะไถเข่าแค่ใดก็ผานยกร่องก็ปักลงแค่นั้น มานำกันกับกลับพร้อมกันเลยเว้ย ห่วยคือขับเร็วแต่ย่างท่านบ่นี่ โอ้ยล่องเกือบเคียงเอวพี่น้องตะเลือนของเขาหน่อยหนึง เดี๋ยวเรียนก็ เบิ่งพี่น้อง ผ่านบ่ครับ แบบนี้ คันผู้ใดยังตัดสินใจบ่ถือว่าสิเลือกผานยกร่องแบบไหนแบบนี้ก็ดีขึ้นเด้อพี่น้อง ผานคู่ ได้พายางไปเบิ่งทั้งเทิงพี่น้อง สองใบ แกม ตกรถซะเนาะ นี่พี่น้องเบิ่ง แนมเห็นบ่ครับเนาะ นี่เบิ่งร่อง แนมเห็นบ่พี่น้อง นี่เบิ่งลายยาวๆก็ได้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งคักๆผ่านแบบใด ใกล้สุดร่องแล้วพี่น้อง เอ่อมันนี้ออกงานโคพี่น้องโคพร้อมเลยมันนี้ เป็นจังไดพี่น้อง หันถึงใจกับซื้อน้ำเด้อครับนี่ จวดอย่างเดียวนอนเว้นการเกษตรพาลุย อย่างเดียวแหละพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวมีอีกแบบหนึ่งครับอัน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ อันแบบตัวในมันเป็นยักษ์ๆไหมพี่น้องแต่ตัวนอกเป็นผานกลมแบบนี้แหละ เนาะ ตอนนั้นก็ยกร่องงามเหมือนกันครับ เฮ้ยแม่แหละพี่น้อง